มื้อนี้เอามาใหม่ อันนี้ติ อันนี้เอามาใหม่ยังบ่ตากแดด สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านนะจ๊ะ มื้อนี้ก็พักผ่อนกายา พักผ่อนกายาย้อนว่า ไปฉีดยามายังบอบช้ำอยู่ <laughs> ยังบอบยังช้ำอยู่ ยังบอบยังช้ำอยู่ ทีนี้ก็มาเก็บข้าว พากันมาเก็บข้าวบาดนี้ ขนข้าวไปเกือบเบิดละติ ขนข้าวไปเกือบเบิดละ อันที่ตากมื้อนั้น อันที่ตากข้าวมื้อที่มาแต่อันอากาศฉีดยา ที่เป็นกองอยู่นะ ตอนตากบ่ได้ตาก โอ้ ตอนตากบ่ได้ถ่าย มาถ่ายตอนเก็บ ตอนเก็บก็บ่ได้ถ่าย บ่มีไผถ่ายให้ เพราะว่าเก็บข้าว เข้ากระสอบ ตอนเก็บใส่กระสอบนะบ่ได้ถ่าย เอาเข้าไปฮอดเท่าใดละ ได้เท่าใดละ อันนี้ก็หลายเติบอยู่ได้นะ หลายเติบอยู่ได้นี่ หลายเติบ คำว่าเติบนี่คือเติบใหญ่นี่ล่ะ เติบโตหลาย มีเครื่องทุ่นแรงพร้อมหั่นเด้ ฮะ ทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมดเท่าไหร่เธอ ฮอดเท่าไหร่ 59 กระสอบ กระสอบฮาวกระต่ายนี่ล่ะ กระสอบกระต่ายใหญ่ขนาด <laughs> กระสอบกากระต่ายใหญ่ ได้ 59 กระสอบ อันนี้ตากใหม่ อันนี้สิได้เท่าไหร่เนาะตัวนี้ ในการนะเครื่องทุนแรงเนาะ ผู้ยกใส่ยืนค้ำแอวจุ้ยอยู่ <laughs> เครื่องทุนแรง โห อีนายนั่นว่าสิตากต่อกับมาละแม่ มาตากต่อละแม่ เพิ่นสิตากต่อ ตากต่ออีก มาสะละเธอ <laughs> พอดีคนออกก็พอดีควายเข้ามาได้ ควายเข้ามาได้ คนออก
ใครก็ย่ออยู่บอกปะหนุ
ใครก็ย่ออยู่ติ
โอ้มันก็ใครแหละเนาะ
เออ ย่อเอาบ่ไหวแล้ว ทับกันแล้วล่ะ
จะย่อกองกันนั้นสิบ่ฮู้
เอาไปหาย่อกองกันจะบ่ ได้59กระสอบอะติ อันนี้สิได้จักกระสอบเนาะ อันนี้เนาะ ได้ฮอด20บ่ กองนี้ ได้ฮอด20กระสอบบ่ <laughs> มื้อนี้กะตะเว็นกะจะตกดินละ โอ้ ย้อนแสงอีกต่างหาก จังหวะ แม่นบ่ แม่นบ่ดาค่ะ แม่นบ่ดา ฮะ อะไร พลอยแสง พลอยแสง พลอยแสง
นี่บอก
คุณเดียวแม
บอกผม ดังใช่บ่
มาเอาไม้กวาดแข็ง กวาดไปดอกหญ้าบ่ ไม่ได้ดอกหญ้า
เอามาใส่
ถ้าสิบ่ดอกหญ้าถ้าสิบ่หลาย
แล้วหนักมากวดลงไหนคุณที่ไผ่ เดินหัวแม่
เครื่องทุนแรงใช้เครื่องทุนแรง ไม่ได้เพราะยกบ่ได้เพราะว่ามันจะเจ็บเอวเอวจะขาด ใช้เครื่องทุนแรงก่อน ช่วงนี้ก็ทำนา เก็บข้าวทำนาเก็บข้าวก่อนช่วงนี้ ไม่ได้ไปถ่ายหม้องอื่นแล้วก็ยังพักพื้นอยู่ ไปฉีดยามาโดดเจ็บกระโตติงเฮาบ่ได้ เจ็บเบิด ระบมไปเบิดเลย เฮาบ่ได้อันเฮ็ดหยังเลย ฉีดยามาอาการสาหัส <laughs> ลมหนาวมาแล้ว ลมมันเย็น ลมหนาวมาแล้วลมเย็น อากาศเย็นแล้ว ฝนลงแล้วเหรอ ก็จะสอบอ่ะถ้าขันสามก็จะ ข้าวก็ประมาณ59กระสอบว่าซั่น59กระสอบบ่ได้ข้าวก็ได้ ค่ำละมืดละ อากาศครึ้มๆละมืดละ มีเครื่องทุ่นแรง ถ้าบ่เมื่อเครื่องทุ่นแรงก็บ่ได้ เจ็บแอวปวดแอว ยกบ่ได้แล้ว ยกหนักกระสอบข้าว แอวก็สิขาดพู้นละ มาเบิ่งซอยเป็นกำลังใจเด้อจ้ะ เอาไปเลยเล่นให้จ้ะ ได้เท่าใดข้าว ได้ประมาณจักกระสอบเลย ห้ากระสอบ ห้ากระสอบ ได้เท่านั้นบ่ อากาศหนาว อากาศเย็นแล้ว มื้อจังตากบ่ อากาศเริ่มเย็นละ เริ่มหนาว ฮะ ห้ากระสอบ ห้ากระสอบ ควายอยู่ไส ควายเพิ่นยังบ่ได้เห็น เจ็บแอว โอ้ย เจ็บแอว เอาข้อมือแท้ ตะเวนสิลงตกดินแล้วนะ ตะเวนจะตกดินแล้ว อากาศก็เย็นเย็น เริ่มหนาวเข้ามาแล้ว หนาวมันจะมาก่อนพิเศษ มันจะมาก่อน หนาวมันจะมาก่อน หนาวมันจะมาเร็ว บ่เร็วแล้ว ฮอดยามมันก็มาเนาะ ฮอดยามเดือนพฤศจิกาธันวานี่ มันก็หนาวแล้ว อากาศก็เย็นละ พฤศจิกาธันวา ลมเย็นๆ เมื่อก่อนหันถ่ายคลิปหันท้องฟ้างามงามสีฟ้าแล้วก็มีเมฆอีก พอเมฆไปแล้วโดดก้อนเมฆไปแล้วโดดลมหนาวมาบาดนี้ ลมเย็น ลมพัด หนาวมาเลยบาดนี้ โอ้ คือบ่เห็นนกมื้อนี้ นกมันมาเป็นฝูงแล้วหลายๆนะ ค่ำมื้อนี้กว่านี้บ่ มันเป็นฝูงอะนะ มาเป็นฝูงเลย เป็นหลายได้ เป็นฮอตปลายังฮอต 400-500 คนนกค่ะ มันบินมาเป็นฝูงค่ะ
1 2 1 2 7 8 9 10 11 โทษนะ 11 เที่ยว
โอ้ยัง11ผู้ ยัง11เที่ยวผู้ อันใช้เครื่องทุนแรงปานนั้นเพิ่นสิจ่าเอ็นนาติ
92
<laughs> ทางนั้นสิจ่าเอ็นนาเลย ต้องใช้เครื่องทุนแรงไง เหลือประมาณ19เลยเฮ้ย19เหลือประมาณ19โอ้มาแล้วนกมาแล้วโอ้ บินงามขนาด
มันบ่หลายคือเมื่อวาน
เออเมื่อวานนี่หลายขนาดเลย
เป็นฝูง
เป็นฝูงโอ้
สิมาก็แบบไม่ได้มาฮอดยาม
ยามค่ำเนาะ
เมื่อวานก็หากวด
เดี๋ยวจะรอเบิ่งนกเป็นฝูงมามันเต้นระบำมาเลยนก มื้อนี้คือสิโดนแท้ควาย คือสิมาค่ำแท้
กล้วยเขาเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยจุนมาก่อนเลยจุน จุนมาก่อนเลยจุน จุนมาก่อนพูน เคยกินห้ามเด้ ผู้ใดกินข้าวแล้วพูนเอากินข้าวเลยพูน กินข้าวเลยพูน กินข้าวเลยพูน โอ้ เอาเหยียบเข้าไป <laughs> เหยียบเข้าไปเลย <laughs> แก้ม แก้มให้มันกินนะแก้ม มันให้มันกินนะแก้ม เอามันยามบ่ป้า <laughs> ขึ้นกองเข่าเลย <laughs> โอ้ยสาพร้อมเรียบร้อย <laughs> สาพร้อมเรียบร้อยเลยพุดอ่ะโอ้ยขนาด ขนาดนะแก้ม มาค่ำแท้มื้อนี้หั่น พุ่นน่ะเอสรุปอยู่ เข้าคอกเลยบ่มาค่ำเข้าคอกเลยบ่ มาค่ำเข้าคอกเลย เข้าคอกเลยพู้ควายเหยียบเขาเพิ่นมีเสียงขนาดเลย กองที่อามายังบ่ตากแดดเด้อ นี่ กองยังบ่ตากแดดเลยพู้ อ้าว กะสีมาใหม่หั่นเดะซั่น เออ ยังบ่ตากแดดได้นะหั่น ผู้ดีเอาหมามันสิได้ลูกเด้อหั่น มันสิได้ลูกแล้วหมาตัวนี้ แก้มหมาสิได้ลูกแล้วแก้ม เอาไปคนซอย เออ พนักงานซอยกัน โอ้หมานี่มันกินหยังหมานี่ แต่มันสิได้ลูกหลายตัวเนาะ ประมาณ10ตัวในท้องอะหลาย เบิ่งหมาบ่ได้กินข้าว บ่ได้เอ็ดหน้าก็ได้กินข้าวหมาหั่นโอ้ยสะข้าวอีกโอ้ หมาได้นี่ ผู้ใดมาแล้วผู้ โอ้ บ่ได้เอ็ดหน้าได้กินข้าวนี่ หมาซุมนี่ แก้ม เบิ่งควายก็มาสะข้าวหมาก็สะข้าวนะ ตั๊กแตนมีบ่ มีบ่แก้ม แก้ม คือเป็นหมู่หมาคักแท้ หมามันไปยืนเบิ่งพุ่นนะ ทั้งสองตัวเลย โอ้ รู้จักเจ้าของมันเนาะหมาเนาะ จักเจ้าของมันเนาะหมาเนาะ หมารู้จักเจ้าของเนาะ
ท่านมัน
มันเป็นหยัง หมามันกินหยังนะมันโอ้มันกินตั๊กแตน โอ้ของดัง มันกินตั๊กแตน ปลามาเตะเข่าเลยเนาะ แก้ม อีตองมาเตะเข่าบ่ อีตองมันมาเตะเข่าติผู้
บักสอง
อีตองเลยบักจอม
บักจอม
มันเตะเข่าฮะ
บักจอม
โอ้
บ่เป็นหยังดอกข่อยบ่ด่ามันดอกเพราะมันเป็นควายน้อย
ฮะ เตะ
ข่อยบ่ด่า
โอ้โอ้เดี๋ยวเอาคืนเอาเขาเนี่ยค่ะ
ถ้ามันเป็นควายน้อย
มันมาเตะเข่าตัวนั้น
เออถ้ามันเป็นควายน้อยข่อยบ่ด่ามันดอกถ้าควายใหญ่ข่อยด่า
เดี๋ยวสิบอกอัน บอกอันนั้นแฟนคลับก่อน รถคันนี้ รถคันนี้ฝันเกี่ยวรถคันนี้นะ นี่สิบอกแฟนคลับก่อน รถคันนี้ ใส่บังดู ตัวเลขตัวใด เอาอย่าบังตู้แม่นะ ตู้จะบอกแฟนคลับตู้นะ ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ล่ะ
เสื้อไผ่
ตัวใด เธอว่าตัวไหนเธอว่า
97
ฮะ
973 97อะไร
ฮะ
974 97
อะไร
973มีเลข 7แล้วก็เลข 9แล้วก็เลข 3แล้วก็เลข 9
ให้ซื้อน้ำนี้มันบ่
973เลข 3เลข 2เลข 7
เผื่อมีโชคมีลาภเนาะ
9
อันนี้เป็นแนวทางให้ซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหม เป็นแนวทางให้ซื้อลอตเตอรี่ งวดวันที่ 1 ธันวา รถน้องสาว ฝันเกี่ยว ฝันเกี่ยวเพื่อมันออก งวดก่อนนะ งวดนั้นก็ฝันเกี่ยวก็ออก 79เนาะ งวดนี้เผื่อจะเป็นกลับไปกลับมาละ แถวๆนี้ละ ซื้อลอตเตอรี่ 79 97 37 73 93 39ยังบ่ออก 93 39ยังบ่ออก 37ออกแล้ว 79 97ก็ออกไปแล้วที่ผ่านมา เผื่อมันออกอีก โอ้ กองนี้ยังเก้ากระสอบ มีข้าวมีน้ำ มีข้าวเต็มเล้า นั่งเว้าก็คือ มีเงินเต็มถุง เว้าโกงก็ได้ อันนี้ก็คือให้โชคให้ลาภให้หมาน ข้าวใหม่ปลามันปีนี้ โชคดีเด้อทุกคนเด้อ อากาศหนาวๆเย็นๆมาแล้ว ให้ดูแลสุขภาพให้ดีเด้อทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะ นอนหลับฝันดี นอนหลับฝันแม่นค่ะ ฝันเกี่ยวรถคันนี้แหละค่ะเนี่ย เผื่อมันจะเข้า เนี่ย จอดใกล้เข้าอีก เผื่อจะเข้า ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะจ๊ะ โชคดีนะคะทุกคน หมานๆเฮงๆปังๆนะคะ โชคดีจ้ะทุกคน สุขภาพดีแข็งแรงค่ะ โชคหมาน โชคหมานค่ะ โชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า